สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็มาทำแข้งให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะ เปลี่ยนบ่าลูกปืนแข้งให้ลูกค้ากันนะครับผม ทำไมถึงต้องเปลี่ยนครับ เพราะว่าแข้งลูกค้านะครับ เบ้าลูกปืนสึกนะครับ หลวมนะครับ เราก็ทำการคว้านออกแล้วก็เปลี่ยนให้นะครับ ก็เหมือนกับการตีปอกนะครับ เอาปอกแข็งๆใส่เข้าไปแทน นะครับ ผมบ่ารองรับลูกปืนก็สำคัญมากนะครับ ถ้าหลวมนะครับ หรือว่าโยกได้สึกเยอะนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ข้อเหวี่ยงที่นิ่งๆนะครับ ก็จะกลายเป็นข้อเหวี่ยงที่ไม่นิ่งนะครับ จะสั่นส่ายนะครับ ศูนย์ไม่ได้ นะครับ ศูนย์ไม่ได้ mark ไม่นิ่ง นะครับ ล้อแม่เหล็กจานไฟกับพันเซอร์ไฟก็ไม่นิ่งนะครับ ก็มีอาการนะครับ รถวิ่งไม่เต็มร้อยนะครับ ไม่สมบูรณ์เครื่องยนต์สร้างรอบสูงไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็สำคัญนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ส่งมาตีกันเกือบ สิบกว่าตัวนะครับสำหรับงานเบ้าแข้งตัวนี้นะครับ ก็ส่งมาได้เลยนะครับ วันเดียวก็เสร็จแล้วครับ ใช้เวลาทำตัวหนึ่งก็เกือบ ครึ่งชั่วโมงอะครับสามสิบนาทีนะครับ ก็ส่งมาได้ครับ วันหนึ่งก็ทำได้ประมาณสี่สิบห้าสิบตัวครับ อันนี้ก็จัดให้แต่เช้าก่อนเลยนะครับ อันนี้ของลูกค้าหน้าร้านนะครับ มาเจ็ดโมงนะครับ เดี๋ยวแปดโมงครึ่งมารับแล้วนะครับ ก็เข้าไปซื้ออะไหล่ในเมืองอยู่นะครับ ระหว่างนะครับ วิ่งผ่านไปซื้ออะไหล่หรือไปเที่ยวก็แวะให้ทำได้นะครับ อันนี้ก็ไปเที่ยวกลับมาก็ได้งานกลับบ้านเลยนะครับ คว้านเสื้ออัดข้อนะครับ ก็รอรับกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นงานซ่อมบำรุง นะครับ เราจะทำการคว้านนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ใหญ่นะครับ พอสมควรนะครับที่จะ อัดปอกแข็งนะครับ เข้าไปได้นะครับ ความโตนะครับของ เบ้าแข็งนะครับ รุ่นนี้นะครับ อยู่ที่ห้าสิบหกมิลนะครับ วงนอกของลูกปืนนะครับ วงนอกลูกปืนห้าสิบหกนะครับ เราจะทำไว้ ห้าสิบห้าจุดเก้าเก้า นะครับ ก็ค่อนข้างตึงนะครับ เวลาใส่ก็ใช้ไฟลนนะครับ หรือไม่ก็เครื่องมือดูดดีๆนะครับ มันจะแน่นนะครับ เหมือนของมาใหม่เลยนะครับ ของเวฟร้อยยี่สิบห้ารุ่นนี้นะครับ จะเอาแน่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นรถแข่งสไตล์รถแข่งก็จะแน่นมากนะครับ ต้องใช้อุณหภูมิไฟลนเยอะหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าโอกาสที่จะสึก ข้อเหวี่ยงจะรุนได้ดิ้นได้นะครับ ก็ใช้งานนานนะครับ มีน้อยนะครับ อันนี้ถ้าเบิกใหม่ข้างหนึ่งก็อยู่ที่ สองพัน กว่าบาทนะครับ ส่วนมากลูกค้า นะครับ ก็ใช้งานไม่ค่อยเป็นอะไรกันมากนะครับ เบ้าแข้งจะเสียอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าข้อเหวี่ยงนะครับ มีแรงเหวี่ยงนะครับ แรงเหวี่ยงจากช่วงกลางข้อเหวี่ยงสองข้างซ้ายขวานะครับ แล้วก็รองรับด้วยเบ้าลูกปืนซ้ายขวานะครับ เบอร์ หกสามทับยี่สิบสอง นะครับ เวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ แรงเหวี่ยงนะครับ จากช่วงกลางที่ลูกสูบนะครับ ดันลงมานะครับ แล้วก็ต้องดันลูกสูบขึ้นลงนะครับ ลูกเล็กๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นลูกโตลูกใหญ่ก็จะมีอาการเครื่องสั่นนะครับ เครื่องสั่นรอบไม่สูงบ้างนะครับ แล้วก็มีเสียงดังนะครับ หลักๆเลยก็จะมีเสียงดังนี่แหละนะครับ ที่เขาทำกันนะครับ อันนี้ก็ทำไปใหม่ก็จะแน่นนะครับ ยังไม่รวมถึงล้อแม่เหล็กจานไฟซ้ายขวานะครับ แล้วก็คลัตช์สามก้อนที่มันจะต้องแบกภาระอีกนะครับ ข้อเหวี่ยงนะครับ อย่างบางคนก็ใช้ข้อเหวี่ยงครอบโตมากนะครับ แรงสั่นสะเทือนมันก็เยอะ ยิ่งเบ้าแข็งหลวมๆไม่แน่นนะครับ โอ้โห โอกาสที่สั่นสะเทือนขึ้นแขนขึ้นมือนะครับ หรือดังนะครับ ก็มีเยอะนะครับ อันนี้ก็มาซ่อมกันได้นะครับ อันนี้ก็คว้านประมาณสิบกว่านาทีแหละครับ กว่าจะเสร็จนะครับ คว้านไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ศูนย์ข้อเหวี่ยงก็สำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าคว้านตรงก็ใส่ได้พอดีนะครับ ข้อเหวี่ยงซ้ายขวาไม่ฝืดไม่หนีบนะครับ แต่ถ้าเกิดคว้านเบี้ยวหน่อยเดียวนะครับ ก็ใส่ไม่ได้ครับ ใส่ข้อเหวี่ยงประกบน็อตปุ๊บแข้งอาจจะหมุนไม่ได้เลยนะครับ อันนี้เราก็เน้นให้พิเศษนะครับ ทุกช็อตเป็นไมโครเลยนะครับ ผิดพลาดนะครับ ได้แค่นิดหน่อยนะครับ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ไมโครนะครับ อ่า ถ้าผิดพลาด เรียกง่ายๆว่าถ้าผิดพลาดเป็นมิลก็ใช้ไม่ได้ครับ แข้งก็เสียเลยนะครับ หาศูนย์ใหม่ไม่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญมากนะครับ เราจึงพิถีพิถันให้นะครับ ก็สนใจส่งมาทำได้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ